คนที่จะตอบว่าดีไม่ดีคือลูกค้าคนเดียวคือคนคนนั้นคำว่าหนึบความว่านิ่มคำว่าขับดีของลูกค้าไม่เหมือนกันเพราะมันไม่มีหน่วยวัดไม่มีสเกลวัดต้องลองแล้วก็ลูกค้าก็จะเล่าให้เราฟัง ตรงนี้เราเปิดให้บริการมา 30 ปีนะครับส่วนใหญ่จะเป็น ลูกค้าที่ต้องการสมรรถนะที่สูงขึ้นหรือว่าผิดหวังมาจากแบรนด์อื่นแล้วก็ มาให้ดูมาให้แก้ไขทางเราก็จะใช้วิธีแบบให้ลูกค้า test เรา test ใส่แล้วให้ลูกค้า test ว่าโอเคไหมส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะ โอเคขึ้นหรือว่าดีขึ้นหรือว่าบางคนก็บอกว่าหลงไปซื้อในเน็ตตั้งนานไม่รู้ว่ามันแบบนี้ตอนแรกก็ไม่กล้ามาไม่กล้าสัมผัสเพราะว่าโช้คไอรอนแมนเราราคาสูงเพราะฉะนั้นเขาก็กลัวแต่ว่าเมื่อถึงจุดที่ว่าถึงจุดหนึ่งครับคนที่ใช้รถก็จะแสวงหาพอลองมาหมดแล้วก็แสวงหาพอมาเจอก็โอเคลูกค้าก็พึงพอใจ
ถ้า ลูกค้าขับรถเร็วแล้วก็รถย้วยมีกันชนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะแนะนำเป็นตัวดำแล้วก็เปลี่ยนสปริงให้มัน firm ขึ้นให้ลูกค้าได้ความมั่นใจมากขึ้นสามารถ overhaul ได้ตลอดอะไรอย่างนี้ก็จะคุ้มกว่าครับ
ประกอบง่ายอะไรง่ายครับไม่ค่อยมีปัญหาครับหนึบดีนุ่มดีเข้าโค้งเข้าอะไรดีครับข้อดีคือมาใส่แล้วตรงรุ่นอะไรไม่ค่อยได้ดัดแปลงไม่ค่อยได้ทำอะไรครับมันก็มีพวก service อะไรได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นครับ
สิ่งที่ลูกค้าได้รับไปอะค่ะมันใช้งานได้ตลอดบางทีตัวที่ลูกค้าใส่ไปอะค่ะมัน maintenance ได้
คนที่ใช้โช้คไอรอนแมนเนี่ยเขาจะทำการบ้านหมายความว่าดูจากช่องทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าสอบถามเพื่อนถ้าสอบถามเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนเนี่ยใช้แล้วและเพื่อนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นคนที่เล่นรถมานานมีความรู้เรื่องโช้คก็จะบอกว่ายี่ห้อนั้นน่ะใช้แล้วอย่างนี้ยี่ห้อนี้อย่างนี้ไอรอนแมนจบกว่า มันไม่มีโช้คอะไรที่มันถูกใจผู้ใช้หรือว่าถูกใจผม 100% แต่ว่าไอรอนแมนเนี่ยข้อเสียน้อยกว่ายี่ห้ออื่นผมใช้คำว่าไม่ใช่ perfect 100% เพียงแต่ว่าข้อด้อยหรือว่าทุกยี่ห้อเนี่ยมันมีข้อดี นะครับข้อดีต่างๆนานากันแต่เรามาโฟกัสตรงที่ว่าโช้คไอรอนแมนเนี่ย ข้อเสียน้อยมันเป็นจุดที่สามารถตอบสนองลูกค้าแล้วก็เป็นจุดที่เราคิดว่ามันคุ้มในการซื้อโช้คราคาขนาดนี้มันสามารถใช้งานได้ยาวมากการที่โช้คบางรุ่นบางยี่ห้อหรือยี่ห้อเนี้ยหมดรับประกันแล้วเนี่ยแต่มันสามารถชุบชีวิตขึ้นมาโดยที่เราสามารถที่จะ overhaul มันได้มันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่แบบเป็นลูกสูบเป็นอะไรได้อย่างเงี้ยซื้อไปต้นหนึ่งแล้วใช้จนแบบจนรถคันนั้นอ่ะพังแล้วโช้คก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้ ตรงนี้ครับจุดเด่นของมันคือมันไม่ใช่ว่าใช้แล้ว3ปี5ปี10ปีต้องเปลี่ยนกระบอกใหม่ คือมันสามารถใช้ได้ตลอดปัญหาโจทย์ของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันคำว่าหนึบความว่านิ่มคำว่าขับดีของลูกค้าไม่เหมือนกันเพราะมันไม่มีหน่วยวัดไม่มีสเกลวัดต้องลองแล้วก็ลูกค้าก็จะเล่าให้เราฟังแล้วเราก็ต้องพยายามที่ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์เราเข้าให้ถึงจุดตรงนั้นแล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดที่ลูกค้าต้องการแก้ไขให้ตรงจุดที่ต้องการมากที่สุดให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่ามันแตกต่างขับแล้วเขาพึงพอใจเพราะว่าบางคันเนี่ยขับรถป้ายแดง10 ปีเลยไม่เคยเปลี่ยนโช้คเขาก็ว่าโอเคนั่นคือเขาพอใจแต่บางคันเนี่ย ยังไม่ทันออกเลยออกจากศูนย์เลยก็อยากจะเปลี่ยนโช้คเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าให้ถึงจิตใจลูกค้าครับก็คือคนที่จะตอบว่าดีไม่ดีคือลูกค้าคนเดียวคือคนคนนั้นขับรถคันคันนั้นครับ
เพื่อนๆหลายคนที่อยู่โซนบางนาบางพลีหรือใครที่ใช้ถนนเส้นบางนาตราดคงจะคุ้นเคยกันดีกับร้านตกแต่งออฟโรดและ maintenance ช่วงล่างที่นักขับนักแต่งทั้งหลายนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าที่ไหนไม่จบที่นี่รับจบทุกปัญหาด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีของร้านส.ชัยสวัสดิ์จึงมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาช่วงล่างแบบไหนมาที่นี่สามารถจัดการให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะพร้อมกันนี้นะคะที่นี่ยังเป็นศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะคะและจำหน่ายอุปกรณ์แคมปิ้งอีกด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์ Ironman 4x4 นะคะก็สามารถเข้ามาติดตั้ง Ironman 4x4 Accessory และกลุ่มช่วงล่างได้ที่นี่เช่นกันค่ะรับรองว่าคุณจะได้รับการบริการที่นี่อย่างดีและการให้คำปรึกษาจากน้องๆฝ่ายขายที่สามารถให้คำแนะนำการติดตั้งอย่างมืออาชีพเลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อสอบถามหรือนัดหมายก่อนเข้าใช้บริการนะคะสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ 0909937278 หรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ะส.ชัยสวัสดิ์อุปกรณ์แต่งออฟโรดสมุทรปราการบางนาหรือสามารถ walk in ได้เลยนะคะที่ร้านส.ชัยสวัสดิ์ถนนบางนาตราดกม.ที่ 10 ขาเข้านะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ Ironman 4x4 ต้องขอขอบพระคุณพี่ทิมนะคะเจ้าของร้านส.ชัยสวัสดิ์มากๆเลยนะคะที่ได้มาถ่ายทอดแนวคิดเรื่องของการอัปเกรดช่วงล่างให้แฟนๆที่กำลังมองหาช่วงล่างให้ได้คำตอบที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและเลือกช่วงล่างให้ตอบโจทย์การใช้งานมากที่สุดค่ะแต่งรถกับเราและมั่นใจบริการซ่อมรถคุณภาพโดยทีมงานมากประสบการณ์ที่ส.ชัยสวัสดิ์นะคะ